ThanTalk สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับผมกับการแกะกล่อง ซึ่งช่วงหลังๆมานี้ต้องบอกเลยครับว่าตัวพัสดุหรือกล่องของผมเนี่ย มีมาเยอะเลยทีเดียวครับผมตอนแรกก็งงครับผมวันนี้มีพัสดุมาเราก็มาเปิดดูเช็คกล่องนู่นนี่นั่นอ๋อเราก็รู้ว่าเป็นของสยามช็อปครับผม และสยามช็อปที่เดียวที่ คิดว่าช่วงนี้ผมออเดอร์ไปก็น่าจะเป็นช่วงประมาณ กลางๆเดือนนี้ครับผมนั่นก็คือ ดาบพิฆาตอสูรเล่มที่ ยี่สิบสาม ปก limited นั่นแหละครับ ก็เดี๋ยวลองมาดูกันดูครับผมว่า ข้างในจะเป็นยังไง ผมก็มาดูพร้อมกับท่านผู้ชมนี่แหละครับผม โอเคครับผมก็ จะได้เป็นเล่มปกที่ ยี่สิบสาม มาเป็นแบบนี้ครับผม ซึ่ง ตัวแพ็กเกจจิ้งนี่ออกมา ผมใช้คำว่าดีมากเลยนะครับผม อย่างแรกที่ต้องขอชมเลยก็คือตัวพัสดุที่ถูกส่งมานี่ ห่อหรือว่า cover ออกมาได้แน่นหนาพอสมควรเลยครับผม อ่า ก็ตัวนี้จะชื่อคำว่า ดาบพิฆาตอสูร ฉบับพิเศษ standee พร้อมลายเซ็นตั้งโชว์แถมของ limited อ่ะผมคิดว่าผมน่าจะต้องอ่านฉบับพิเศษแถมของ limited standee พร้อมลายเซ็นตั้งโชว์ในราคา สามร้อยแปดสิบ บาทครับผม แต่ว่าไอตัวปกเนี่ยราคา สามร้อยแปดสิบ นะ แต่ตอนที่ผม pre-order มารู้สึกว่าจะราคาจะถูกกว่านั้นมั้ง แต่ผมก็จำราคาที่แท้จริงไม่ได้เหมือนกันนะ แต่ถ้าจำได้ว่าถ้าจำไม่ผิดเหมือนเหมือนมันจะได้ลดราคาของตัว pre-order อยู่เหมือนกัน อ่า แล้วก็ เราไม่ได้มีแค่เล่ม ยี่สิบสาม อย่างเดียวครับผม วันนี้เรามากันทั้งเซตเลยครับผม <laughs> แหมมันดึงดูดครับผม มันดึงดูด ก็ให้มันมาด้วยกัน <laughs> โอเค โอ้โห เกือบจะหลุดเฟรมเลยครับผม งั้นผมขออนุญาตเอาเล่ม ยี่สิบสอง และ ยี่สิบสาม วางไว้ข้างล่าง แล้วก็เอาเล่ม ยี่สิบ กับ ยี่สิบเอ็ด วางไว้ข้างๆแล้วกันนะ อ่า จากที่ท่านผู้ชมเห็นครับผมว่าเราจะเห็นแพ็กเกจจิ้งมันค่อนข้างแตกต่างกันนิดนึงเนาะ มันจะค่อนข้างแตกต่างกันตรงที่เล่มที่ ยี่สิบเอ็ด กับ ยี่สิบ เนี่ย เหมือนมันจะค่อนข้างคล้ายๆกันหน่อยนึงคล้ายๆครับผม อ่า แต่ตัว ยี่สิบ นี้จะจะเห็นชัดเลยว่าตัวตัวปกของเขาเนี่ยจะเป็นโค้งๆครับผม อ่า เห็นไหม ถ้าอันนี้คืออยู่ในซีลเลยนะ เรายังไม่ได้ทำอะไรกับมันเลยครับผม ก็คือตัวปกของมันเนี่ยจะเป็นโค้งๆยังอยู่ในซีลอยู่เลย อืม ส่วนเล่มที่ ยี่สิบเอ็ด นี่ผมเริ่มชอบมากเลยนะ ก็คือจะเป็นสันตรงครับผมเนื่องผมคิดว่าเนื่องจากตัวของแถมที่อยู่ข้างในเนี่ยน่าจะเป็น ลักษณะคล้ายๆกันครับผมก็คือการ อ่าเป็นเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้มาครับผมแต่ของ ยี่สิบ นี้ ยี่สิบ ก็สี่เหลี่ยมนี่นะ อาจจะอาจจะเริ่มได้รับ feedback จากท่านผู้ชมมั้งครับผม <laughs> ก็เลยเปลี่ยนวิธีการจัดการ แล้วก็เป็นเล่มเล่มยี่สิบสองเนี่ยผมชอบมากเลยอะคือมันทั้งดูหนา มันดูหนาและดูแข็งแรงมากเลยนะเอาตรงๆถ้าเราเช็คกันจริงๆอะดูหนาและดูแข็งแรงมากเลยครับ อ่า แล้วก็จะเป็นเล่มสุดท้ายเล่มที่ยี่สิบสามถ้าให้ชอบที่สุดก็คงเป็นเล่มที่ยี่สิบสามเพราะผมผมว่าผมมองว่ามันกระทัดรัดด้วยนะมันดูค่อนข้างที่จะกระทัดรัดแล้วก็ อ่า ไม่รู้สิไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะมันดูสวยอ่ะและปกมันเป็นสีขาวอ่ะผมมองว่าสวยมากเลยเนาะ โอเควันนี้เราก็น่าจะมาเปิดทั้งสี่ฉบับนี้แหละครับผมก็ผมขออนุญาตเอาเล่มที่เรายังไม่เปิดผมขอเริ่มเปิดจากเล่มอะ <laughs> ผมขอเริ่มจากยี่สิบก่อนแล้วกันนะครับผมอ่าดาบพิฆาตอสูรเล่มที่ยี่สิบเดี๋ยวเรามาลองดูกันครับว่า ข้างในเป็นอะไรบ้างก็คือเขาบอกว่าดาบพิฆาตอสูร ครั้งแรกกับฉบับของแถม limited มีของแถมในเล่มแถมโปสการ์ดภาพอดีตหวนรำลึกโปสการ์ดสิบหกรูปเลยนะครับผมในราคาสองร้อยยี่สิบบาทของอาจารย์โคโย โคโยฮารุ โกโตเกะอ่าโคโยฮารุโกโตเกะอ่ะฮะหรือว่าเรารู้จักกันในอาจารย์เคเนาะถ้าจำไม่ผิดนะอาจารย์แกเป็นผู้หญิงนะแกจะวาดรูปตัวไอคอนของแกเป็นเป็นจระเข้เป็น alligator ก็น่ารักดีครับผมก่อนอื่นเราก็เปิดกันเลยครับอ่าผมชอบเลยนะมีตัว ตัวเปิดให้เลยเราไม่จำเป็นต้องไปอ่า อันนี้เนาะ อึ๊บอึ๊บ อ่า นี่ครับผม ก็ โอเคเลยครับ เปิดออกมาได้ แบบนี้เนาะเราค่อยๆเปิดแล้วกันอ่า ฟึบ โอเคครับผมข้างในเป็นปก อ๋ออันนี้เป็นเหมือน cover มันเฉยๆเนาะเป็นตัวแผ่น cover แต่เดี๋ยวผมคิดว่าผมน่าจะมาพับๆให้มันใส่ได้แต่จริงๆมันก็มีปกให้อยู่แล้วเนาะนี่ อ่านี่ก็จะเป็นปกของเขาครับผมเป็นฉบับพิมพ์เก่ามั้งนะถ้าผมจำไม่ผิดจะจะเป็นฉบับหนาๆอยู่นั่นเองครับผม อ่าแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าตัวผมก็มี หนึ่งถึงยี่สิบสอง ที่เป็นเล่มเล็กอยู่แล้วเนาะ ก็เลยไม่น่าจะอันนี้มากเท่าไหร่ โอเค เรามาดูตัวฉบับของแถมเขาดีกว่า รู้สึกว่าจะเปิดอ่าเราเปิดอย่างนี้ได้เลยครับผม อ่าโหสวยมากเลยนะ สวยมากเลยครับผมกับการที่เปิดขึ้นมาแล้วก็มีเป็นโปสการ์ดครับผมพิมพ์ด้านพิมพ์กระดาษเลยนะเป็นโปสการ์ดพิมพ์กระดาษ สวยงามครับผมอ่านี่ครับโปสการ์ด อันนี้ก็จะเป็นกิยูอ่าเนซึโกะ แล้วก็ตัวละครอีกหลายๆตัวครับผมรู้สึกถ้าจะสิบหกแผ่นเหมือนจะได้เป็นครบทุกตัวเลยนะครับผมคิดว่า ก็ เท่าที่เห็นนี่ก็ตัวละครหลักหลายตัวครับผม คุณเรนโกคุ อ่า เหมือนจะมีครบเลยครับผม อ่า ครบทุกตัวเนาะ ก็เป็นโปสการ์ดที่ใช้คำว่าสวยงามครับผม เอาไว้เก็บสะสม และที่สำคัญเลยคือตัวผมเองเป็นคนที่วาดรูปอยู่ด้วยเนาะ การที่มีตัวโปสการ์ดแบบนี้เพิ่มขึ้นมานี่ก็ทำให้ผมสามารถตั้งบนตัวฐานแล้วก็ วาดตามสนุกใช้ใช้เวลาว่างกับตัวของแถมนี้ด้วยครับ นอกจากเอาไว้ดูเล่นเราก็สามารถที่จะเอามาศึกษาเพิ่มเติมแบบนี้ได้ด้วยครับ <laughs> โอเค ถ้างั้นผมขออนุญาตเอา เก็บไว้เหมือนเดิมก่อนเนาะ ปึ๊บ เราก็จะได้รู้แล้วว่าอันนี้เป็นของฉบับที่ ยี่สิบ นั่นเองครับผม ผมถ้าเล่มเสร็จแล้วผมขอเอามาวางไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะ จะได้เห็นเห็นกัน ถัดมาครับผมเป็นเล่มที่ ยี่สิบเอ็ด เล่มที่ ยี่สิบเอ็ด นี้เป็นเล่มที่ แถมของแถมเป็นสติกเกอร์ถ้าจำไม่ผิด อ่านี่ครับผมสติกเกอร์ตัวละคร สามสิบสอง ตัว อ่าถึงตัวนี้จะให้มาแค่หนึ่งแผ่นนะ แต่ว่าสติกเกอร์ของเขาสามารถแตกย่อยออกไปได้ถึง สามสิบสอง ตัวเลยเนาะ ก็สามารถแปะกัน น่าจะแปะกันเพลินอยู่เหมือนกันครับผม ด้านหลังก็เป็นนี่ครับผม อันนี้ก็จะเป็น detail รายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับผมว่าตัวสติกเกอร์นั้นมีอะไรบ้าง ก็จะเป็น ภาพสีตัวละครที่ผลิตออกมาอย่างพิถีพิถัน อ่า ก็เราก็ไว้ใจสยามพอสมควรครับผมในช่วงหลังๆนี้มาเนาะ คุณภาพของกระดาษอาจจะยังไม่ได้ดีทุกทุกทุกเล่ม <laughs> อาจจะยังไม่ได้ดีครบทุกเล่มแต่สำหรับผมผมก็ถือว่าเห็นการพัฒนาเพิ่มขึ้นครับผม อ่าผมขออนุญาตดึงออกมาจากซองหน่อยละกันอึด โอเคครับผม นี่ก็จะเป็นตัวดาบพิฆาตอสูรเล่มที่ ยี่สิบเอ็ด ครับผมความทรงจำในอดีตโคโยฮารุโกโตเกะครับผมอ่า ก็เหมือนเดิมครับผมตรงนี้ก็จะเป็น cover ปกของเขาเนาะสวยมากเลยอะผมชอบมากเลยเนาะ และอันนี้ก็จะเป็นตัวเล่มที่ ยี่สิบเอ็ด ครับผมก็เหมือนเดิมครับผมเป็นฉบับพิมพ์เก่าอยู่เนาะ อ่าฉบับพิมพ์เก่าก็คือฉบับพิมพ์หนาอยู่นั่นเองครับผม ก็ เราก็น่าจะอ่านกันไปพอสมควรแล้วนะคราวนี้เรามาดูตรงนี้ครับผม อันนี้จะเป็นตัวภาพสีตัวละครดาบพิฆาตอสูรที่ผลิตอย่างพิถีพิถันสติ๊กเกอร์สามสิบสองตัวละคร อ่าอันนี้อ๋อสองพันสิบหกเลยนะแต่ตัวนี้เหมือนจะได้มาตั้งแต่เหมือนจะเป็นตัวลิขสิทธิ์ของเขาตอนปีสองพันสิบหก ผมชอบตรงที่เขาจะให้เหมือนเป็นกระดาษลายไม้อะเป็นกระดาษลายไม้ที่เขาจะแถมมาให้อะ อย่างเช่นไอตัวนี้ก็เป็นสี สีของเอ๊ะมันเปิดอย่างนี้ใช่ไหมอ่าเป็นสีแดงเป็นกระดาษลายลายญี่ปุ่นเก่านั่นเองครับผม อ่าเป็นกระดาษลายญี่ปุ่นเก่าก็เลยทำให้รู้สึกว่า สวยเนาะ สวยมากสวยมาก ขออนุญาตเปิดเลยละกันอ่า เปิดง่ายเหมือนเดิมเลยครับผม โอเค ตัวนี้ อ่า ผมชอบมากเลยที่เขาจะมีตัวกระดาษรองให้มันเป็น เป็น เป็นกล่องครับผม รองตัวสติกเกอร์ เพราะว่าเนื่องจากสติกเกอร์เนี่ยจะสามารถลอกหรือว่าหลุดได้ครับผม เมื่อเกิดการเสียดสีบ่อยๆเนาะ อย่างที่เราทราบกัน เขาก็เลยอาจจะมีแผ่นรองนี้มาให้ ก็ถือว่าใส่ใจลูกค้าพอสมควรครับผม อ่า ผมขออนุญาตกางออกให้ท่านผู้ชมเห็นเลยแล้วกันเนาะ ปุ๊บ อ่า เป็นแผ่นโปสเตอร์ใหญ่ๆหนึ่งแผ่นเลยครับผม ใหญ่ๆหนึ่งแผ่นก็เรียกได้ว่า โอ้ เกือบจะเต็มเฟรมเลยครับผม <laughs> เต็มเฟรมเลยทีเดียวก็เป็นสติกเกอร์ โอ้ สวยนะ ผมมองว่าสวยนะ และคือมันไม่ได้สามารถติดแค่ตัวสติกเกอร์ได้นะครับผม มันสามารถเอาชื่อของตัวละครเนี่ยครับผม ฮาชิบิระ อิโนสุเกะ อย่างเงี้ย สามารถเอาไปแปะตามได้ด้วยเผื่อตัวละคร จริงๆเป็นเหมือนการแนะนำตัวละครไปในตัวเลยเนาะ อุ๊ เหมือนคุณ คุณอุโร อุโร อุโรโกะ ดาคิ สคอนจิ จะ จะหลุดนิดๆแล้ว อ่า ก็สวยงามครับผม สวยงาม อ่า งั้นถ้าคุณอุโรมากิจะหลุดนี่ผมขอเปิดอย่างนี้เลยแล้วกัน อ่า เราดูตัวละครหลักกับตัวละคร ตัวละครหลักก่อนแล้วกันนะครับผม ก็จะเป็นทันจิโร่ครับผม อ่า คามาโดะทันจิโร่ แล้วก็จะมีตัว ตัวละครหลักลายเส้นของอาจารย์ครบทุกตัวเลยเนาะ ในนี้ อ่า สวยจริงๆนะ จริงๆผมคิดว่าเอาไปแปะตาม อ่า iPad หรือแปะตามตู้เย็นอะไรแบบนี้ผมก็มองว่าสวยนะ สำหรับบางท่านนี่อาจจะแปะตามหนังสือเลยก็ได้นะครับผม เพื่อให้มันรู้สึกสวยมากขึ้นเนาะ อ่า ดีกว่าเราเอาเก็บไว้ในกล่องแบบนี้ครับผม ในกล่องแบบนี้ถามว่าสวยไหม พอมันเป็นคอลเลกชันมันก็สวยนะ แต่ผมมองว่าการที่เราได้ทำประโยชน์จากมันเยอะๆเนี่ย <laughs> อาจจะดีกว่า ไหนๆเราก็เสียตังค์มาแล้วเนาะ ก็อาจจะเอาไปแปะนู่นนี่นั่นบ้างอะไรแบบนี้ครับผม สำหรับบางท่านอาจจะซื้อมาเป็นสองฉบับเนาะ ฉบับหนึ่งเอาไว้สะสมอีกหนึ่งฉบับเอาไว้ใช้งานจริง <laughs> แล้วก็นี่ครับผม อันนี้จะเป็นเล่มที่ยี่สิบสอง เล่มที่ยี่สิบสองนี่จะเป็นเล่มที่หนาที่สุดใหญ่ที่สุดแล้วก็ใช้คำว่าแข็งแรงที่สุดเลยด้วย <laughs> เพราะว่าเนื่องจากเล่มที่ยี่สิบสองเนี่ยเขาจะแจกเป็นเข็มกลัดครับผม ฉบับพิเศษ เข็มเซตเข็มกลัด เอกสารเนื้อหาพิเศษ เนื้อหาเสริม อ่า เราก็จะใน ใน ในเซตของเล่มที่ยี่สิบสองนี้เราก็จะได้เป็นเข็มกลัดทั้งหมดแปดชิ้นครับผม แล้วก็จะได้เอกสารเนื้อหาเสริม ซึ่งจะเป็นตัวหนังสือเล็กๆนี่ครับผม อ่า คือเราจะได้สองแพ็กเกจนะครับ ถ้าเราดูที่สันนี้เราจะได้เป็นหนังสือหนึ่งชุด แล้วก็เอกสารเสริมหนึ่งชุด แล้วก็ตามด้วยตัวเข็มกลัดครับผม ซึ่งผมคิดว่าเข็มกลัดน่าจะค่อนข้างมีน้ำหนักเนาะ เพราะว่าเท่าที่ผมจับนี่ละ ตัว ตัวหนังสือก็ค่อนข้างหนักพอสมควร อ่า โอเค งั้นเราก็มาเปิดดูกันเลยครับ ผมชอบจังเลยว่าซีรีส์ของชุดนี้คือมันสามารถเปิดแบบข้างบนอย่างนี้อ่านแบบ โอ้ ดีจัง ประเด็นคือมันเปิดไม่ออกเนี่ยนะครับผม <laughs> ทำไมอันนี้เปิดไม่ออกอะ อ๋อ เพราะว่ามันติดตัวอันนี้ไว้อยู่เนาะ เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะออกแล้วกัน โอเคครับผม ด้านนี้ก็เหมือนจะมีเหมือนกันเนาะ โอเคครับหลุดออกมาแล้วเดี๋ยวเรามาดูข้างในกัน อ่า อย่างแรกเลยก็คือสวยงามครับผมกับการที่มีตัวนี้อ่าผมก็จะเอา cover มันออกก่อนแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าข้างในมีอะไรบ้าง โอเคครับผมอย่างแรกเราก็จะได้เป็นตัวหนังสือเล่มที่ยี่สิบสองครับผมเป็นฉบับพิมพ์เก่าอยู่เนาะ อ่าเป็นฉบับพิมพ์หนาอยู่นั่นเองครับผม ก็ไม่แปลกใจครับผมเพราะว่าเหมือนอยู่ใน ลายผลิตเดียวกันครับผมผมคิดว่าสินค้าตัวนี้อาจจะยังอาจจะเป็นเซตของลิขสิทธิ์เก่าอะไรแบบนี้ครับผม ก่อนก่อนที่เราจะไปดูเข็มกลัดผมขอดูที่ตัว เอกสารรายงานฉบับพิเศษของกลุ่มดาบพิฆาตอสูรอ่า ก็จะเป็นอ่าอันนี้เหมือนจะเป็นลายเส้นล่างเลยนะแล้วคือกระดาษมันเป็นกระดาษมันครับผม พอมันแวบๆเนี่ยมันดูเหมือนเราเอา เอาสารขัดอะไรสักอย่างเนี่ยมาขัดอะไรมันสวยมากเลยเนาะ เอกสารรายงานถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะเป็น ตัวละครครับผมอ่าเป็นเหมือน documentary ของตัวละครเป็นโปรไฟล์แล้วเราก็จะได้เห็น สิ่งต่างๆที่อยู่ในตัวเนื้อเรื่องหรือมังงะมาก่อนด้วยครับผมอ่าเราก็จะได้เห็นจากในเล่มต่างๆอะไรทำนองนี้ครับผม ก็เอ็นโมคือตัวละครที่อยู่ในมุเกนเทนนะครับผมเป็น The Movie ที่เพิ่งเข้าฉายเมื่อต้นต้นปีนี้มั้งอ่า ก็อันนี้ก็จะเราก็จะได้เห็นเป็นฉบับร่างของอาจารย์ครับผมเป็น name ของอาจารย์ครับผมซึ่งในภาษาญี่ปุ่นเขาจะใช้คำว่าตัวนี้ว่าเนโมเนโมอ่าเป็น name ของเขานั่นเอง เราก็จะได้เห็นครับการร่างของอาจารย์เป็นยังไงวิธีแนวคิดของอาจารย์เป็นอย่างไรแล้วก็หลังจากนั้นอาจารย์ปรับแก้อะไรบ้างเมื่อเทียบกับฉบับสมบูรณ์ที่อยู่ในในรวมเล่มเป็นเล่มที่เราได้เห็นกันเนาะ อ่า ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมก็สวยนะอ่ะจริงๆส่วนตัวคือผมเป็นคนที่ชอบวาดรูปด้วยแล้วพอเจอ เจอการได้ได้เห็นแนวคิดของอาจารย์ที่เป็น ผู้เขียนการ์ตูนรายสัปดาห์แล้วก็เราก็ได้เห็นว่าในเวลาหนึ่งอาทิตย์ของอาจารย์เนี่ยแกเขียนอะไรออกมาบ้างแกเริ่มตั้งแต่อะไรแบบนี้เราได้เห็นต้นตอของของ process นั้นๆเลยมันก็ทำให้ผมรู้สึกว่าดีใจเหมือนกันครับผมที่ได้เห็นอะไรแบบนี้ แล้วเราก็มาถึงตัวเล่มที่ยี่สิบสองฉบับพิเศษครับผมเป็นเซตเข็มกลัดของเขาเนาะ อ่าโอ้ตัวนี้ค่อนข้างแปลกครับผมตรงที่อาจจะไม่ได้ใช้อะ <laughs> โอ้ผมทำกล่องยับเชียว โอ้ไม่นะ โอ้ไม่นะ โอเค อ่า ถ้าเราดูจากข้างบนก็คือมันค่อนข้างที่จะซ้อนกันมาแบบนี้ครับผม เราจะต้องค่อยๆแกะออกแล้วเนาะ ปึ๊บ อ่า จะมาเป็นแบบนี้ครับผม อ่า เนื่องจากที่เข็มกัดนี่ โอ้ เหมือนอาจจะซีลไว้ด้วยนิดหน่อยนะครับผม อ่า เหมือนอาจจะซีลไว้เล็กๆน้อยๆหรือเปล่านะ หรือว่าเป็นตัวเข็มกัดเลย อันนี้ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน ก็จะมีทั้งหมด แปด ชิ้นครับผม แบ่งเป็นตัว ชิ้นเล็กๆกระจิ๋วหลิวกระทัดรัดตรงเนี้ยอยู่ หก ชิ้นครับผม ก็จะเป็นตัวละครหลักของ กวนพระเอกเนาะ เกือบหมดเลย ก็จะมีทันจิโร่ เนซึโกะ อิโนสุเกะ อันนี้ก็จะเป็นชื่อ อะไรนะ ผมลืมชื่อเขา เอ ผมรู้ว่าเขาใช้พลังสายฟ้า ใช้ปราณปานอัศนีบาตใช่ป่าววะ <laughs> เริ่มเริ่มแล้ว เริ่มแล้ว เริ่มมั่วไปไกลแล้ว ผมเซนอิสึอ่าเซนอิสึอันนี้ก็จะเป็นกิยูแล้วก็คุณเรนโกคุผมลืมเขาได้ไงนะ จริงๆผมชอบสุดผมชอบตัวนี้นะ ผมรู้สึกว่าเขาดูจริงใจดี อ่า แล้วก็ตัวนี้ครับผม อันนี้ก็จะเป็น ตัวตัวตัวใหญ่เป็นเซตพิมพ์ตัวตัวใหญ่เนาะค่อนข้างหนา พอสมควรเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะตัวใหญ่มาให้ดูแล้วกันนะครับผม อ่าปึ๊บ มาด้านนี้บ้าง โอ้ นี่ครับผม อ่าเป็นเข็มกัดประมาณนี้ครับผม ข้างในก็จะเป็น เป็น เป็น พลาสติกครับผม อ่าเป็นพลาสติกทั้งหมดเลยเนาะ ซึ่งเท่าที่ผมเห็น เท่าที่ผมสังเกตเหมือนมันจะค่อนข้างต่างจากของญี่ปุ่นตรงที่ของญี่ปุ่นอาจจะเป็นสแตนเลสครับผม เวลาเคาะนี่ก็จะเสียงกิ้งกิ้งเลย อ่า ก็เก็บไว้ก่อน อันนี้เราก็เหมือนเดิมครับเก็บไว้ก่อนนะ ผมก็คงยังไม่ได้ใช้หรือว่ายังไม่ได้มีเหตุจำเป็นที่ต้องเอาไปติดตัวไหน ผมก็อาจจะเก็บไว้ก่อน หรือบางวันอาจจะไปงานครับผม ไปงานหนังสืออาจจะติดไว้ หรูๆครับผม เดินเข้าไปในค่ายของสยามอินเตอร์เผื่อเขาจะให้ส่วนลดเรา เราอุตส่าห์ซื้อเล่ม limited ของเขามาเลยนะ เขาจะไม่ให้ส่วนลดเราหน่อยเหรอ <laughs> โอเค และอันสุดท้ายครับผม อันสุดท้ายก็คือ ไอ้เจ้าตัวของเล่มที่ ยี่สิบสาม สักครู่นะผมขอเก็บไอ้ตัวนี้ก่อน ครับ โอเค และที่สุดท้ายครับผมก็คือเล่มนี้ครับผมเป็นเล่มดาบพิฆาตอสูรเล่มสุดท้ายฉบับบริบูรณ์นั่นเองครับผม ฉบับจบบริบูรณ์เราก็จะเห็น ตัวมังงะของเราเนี่ย รู้สึกว่าหรูหราเพิ่ม <laughs> เล่มสุดท้ายเหมือนจะหนากว่าชาวบ้านเขาด้วยด้วยเลยนะครับผมดูสิ อ่าเป็นกระดาษพิมพ์เก่า ผมทราบว่าน่าจะเป็นพิมพ์เก่านะ เท่าที่ดูจากไอ้ตัวนี้ ชื่อก็คือดาบพิฆาตอสูรเล่ม ยี่สิบสาม ฉบับพิเศษ standee ตั้งโชว์อ่าก็ จากที่ทราบกันครับผมก็น่าจะเป็น standee ตั้งโชว์ครับผม ข้อควรระวังก็คือผลิตภัณฑ์นี้สายสำหรับตั้งโชว์กรุณาอย่าทำนอกเหนือจากข้างต้น พ้นมือเด็กอ่า โอเค เอ๊ะ <laughs> ข้อนี้นี่ควรเก็บไว้ในอุณหภูมิที่เหมาะสมนี่ผมก็ไม่รู้ว่า อ่า เหมาะสมของญี่ปุ่นกับเหมาะสมของไทยนี่คืออุณหภูมิเท่าไหร่นะ <laughs> โอเค เรามาเปิดกันเลยดีกว่าครับ เอ๊ะ อ๋อ <laughs> ผมงงจังเลยทำไมครั้งนี้มันมาอยู่ด้านล่าง ด้านล่าง ปกติมันจะอยู่ด้านบนนะ ผมก็หาอยู่ตั้งนาน คำๆว่าทำไมไม่เจอรอยต่อมัน นี่ก็เหมือนเดิมครับผม เหมือนเล่มยี่สิบสองนะ เราก็ต้องจะต้องมาแปะตรงนี้ก่อน โอเคครับผม โอเค ก็น่าจะเปิดออกได้แล้วครับ ผมอยากเห็นหน้าตาของเล่มยี่สิบสามเหมือนกันนะ อยากเห็นเล่มจบเขา ฮึบ โอเคครับผม อ่า น้องกลับหัว ก็ cover เขาอย่างสวยเลยนะ cover เขาสวยมากเลยอะ และที่สำคัญที่สุดผมว่ามันฉีกมากเลยก็คือ กรณีของตัวรูปเล่มครับผม ตัวรูปเล่มของดาบพิฆาตอสูรเล่มสุดท้ายเนี่ย เขาจะเป็นเล่มสีขา-สีขาวครับผม ซึ่งจะต่างจากเล่มก่อนๆมากมากๆเลยเนาะ นี่ครับผม ซึ่งในเล่มก่อนหน้านี้อ่ะผมขอเอา ยี่สิบเอ็ด กับ ยี่สิบสอง มารีวิวให้ท่านผู้ชมเห็นแล้วกันครับผม ก็คือเนี่ยครับผมก่อนหน้านี่คือจะเป็นเล่มที่เป็นเล่มหนาครับผม เป็นเล่มหนาแล้วก็อ่าเป็นสีดำแล้วก็จะธีมเหมือนอยู่ในอยู่ในเขาเรียกว่าเรียวกังญี่ปุ่นเก่าๆหน่อยครับผม เป็นบ้านพักเก่าๆเนาะ อ่าจะเป็นลักษณะนั้นซะมากกว่า แต่ว่าครั้งนี้ครับผม ครั้งนี้ในเล่มที่ ยี่สิบสาม เนี่ย เขาใช้เป็นเล่มเล่มขาวซึ่งมาให้ความรู้สึกอบอุ่นดีครับ อ่า มันให้ความรู้สึกที่รู้สึกว่าอบอุ่นมากๆเลยนะ กับกรณีที่เป็นฉบับจบเนาะ แล้วก็เป็นตัวละครสองคนที่ยิ้ม จากที่เราเห็นเนี่ย เล่มก่อนๆเนี่ยเราจะรู้สึกเลยว่าเล่ม ยี่สิบเอ็ด กับ ยี่สิบสอง เนี่ย จะเป็นช่วงที่ค่อนข้างตึงเครียดครับผม ตึงเครียดมากเลยอ่ะ ก็คือตัวละครนี้จะหน้าทะมึนทึมอะไรแบบนี้เลย แต่ว่าในเล่มสุดท้ายเนี่ยมันเป็นเล่มฉบับจากลาครับผม การที่อาจารย์วาดหน้าปกมีตัวละครหลักสองตัวครับผม เนซึโกะจัง แล้วก็ทันจิโร่เนี่ยยืนโบกไม้โบกมือให้กับเราเนี่ย มันก็ทำให้ผมรู้สึกว่าอบอุ่นดีนะ อ่า อบอุ่นมากเลยครับผม แล้วด้านหลังเนี่ยเป็นธีมสวยงามแบบ cherry blossom มากเลย ก็โห เรียกว่าทำดีนะ ผมว่าทำดีมากเลยกับเล่มสุดท้ายเนาะ อ่า แล้วก็เรากลับมาที่อันนี้ครับผม อ่า อันนี้จะเป็นเล่ม ยี่สิบสาม ฉบับพิเศษครับผม เป็น standee ตั้งโชว์ Plan by Tong Li Publish Publishing อ่า ของไต้หวัน อ๋อ ถึงว่าชื่อมันไม่ค่อยดูญี่ปุ่นเท่าไหร่เนาะ ทงลี ของชูเอชะ อ่า ด้านหน้าก็จะเป็น not to be sold separately แปลเป็นไทยก็ประมาณว่าไม่แยกจำหน่ายนั่นเองครับผม อ่า แถมอย่างเดียวนะจ๊ะ แต่ว่าก็แถมในราคา สามร้อย สามร้อยแปดสิบ มาเรียบร้อยแล้วเนี่ย <laughs> ค่อนข้างงงหน่อยนึง โอเค เดี๋ยวเราจะมาเปิด standee ตั้งโชว์ของเขากันเลยครับผม อ่า ผมว่าผมมีปัญหากับไอ้กล่องเล็กๆแบบนี้แน่เลย ผมเปิดไม่ค่อยได้เนาะ อ๋อ จะมา อืม เป็นอะคริลิกเลยนะครับผม เห็นเมื่อกี้แวบๆเหมือนจะเป็นอะคริลิกเลยครับ อ่า ผมขอใช้พื้นที่หน่อยนึงครับผม เพราะว่าตัวนี้เหมือนจะใช้ใช้พื้นที่สักนิดนึง อ่า เดี๋ยวขออนุญาตแกะตรงนี้เลยแล้วกันครับผม อยากเห็นและอยากเห็น อ่า เปิดออกมาแบบนี้ครับผม ปึ๊บ เขาติด เขาติดอันนี้มาด้วย โอเค เราเอาออกแล้ว อ่านว่า scratch ครับผม แปลว่ากระเทาะมันออกมา อะไรทำนองนี้ครับผม อ๋อ โอ้ พอเป็นอย่างนี้แล้วสวยมากเลยนะ เอาจริงๆท่านผู้ชม พอเป็นแบบนี้แล้วสวยมากเลยครับ <laughs> สวยจริงๆอ่ะ โอเค เขามีแมนนวลให้เราอ่านไหมอ่ะ จะมีหรือเปล่าเอ่ย ไม่มีเนาะ เขาไม่มี เขาไม่มีคู่มือให้เรา ไม่มีแมนนวลให้เรา โอเค เดี๋ยวผมค่อยๆ ค่อยๆกระเทาะออกก่อน อ้าว เหมือนเราจะต้องตัดตัวพลาสติกออกก่อนนะครับผม เอ๊ะ มันจะไปโดนเนื้องานไหม ไม่โดนหรอกเนาะ นี่ไงล่ะ ไม่โดนเนื้องานแต่ก็ไม่ขาดเหมือนกันครับผม <laughs> โอเค แล้วก็ตรงนี้ด้วยหน่อยนึง เรียบร้อยครับผม ก็หลุดออกมาเรียบร้อยครับ ก็จะได้เป็นแผ่น อ๋อ โอ้ ผิวคือผิวเป็นผิวสัมผัสสากเลยนะครับผม ผมไม่รู้ว่าท่านผู้ชมเห็นหรือเปล่าอะ ผิวสัมผัสสากมากเลยครับผม แล้วก็จะทำให้สวยอ่ะ เป็น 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 เป็นพิมพ์ที่ลายชัดครับผม ลายคมชัด <laughs> คมชัด คมชัดนั่นเองครับผม แล้วก็ <laughs> ผมชอบกิมมิคตรงนี้ ผมจะให้ท่านผู้ชมดู ผมชอบ โอ๊ย ผมชอบกิมมิคตรงนี้มากเลย หนึ่งนะครับผม ผมขออนุญาตแกะน้องออกมาก่อน เอ่อ น้องไม่หลุดนะ นี่ครับผม ผมชอบกิมมิคตรงนี้ครับผม ตรงที่เนื่องจากเรารู้ครับผมว่าดาบพิฆาตอสูรเนี่ยแกอยู่ในยุคของยุค ยุค ยุค ยุคโชวะมา <laughs> ผมลืมชื่อมันยุคไหนเอ่ย ยุคที่เริ่มมีการพัฒนาขึ้นนั่นเองครับผม อ่า ในญี่ปุ่น เขาก็จะให้เราทำการใส่เข้าไปในตรงนี้ครับผม และคือ standee ของเขาตัวฐานเนี่ยจะเป็น เป็นเหมือนดอกซากุระปะ แล้วก็เป็นธีมญี่ปุ่น ญี่ปุ่นหน่อยนึงครับผมเรา อ่า ผมคิดว่าเราน่าจะต้องเอาใส่ตรงนี้เนาะ ซึ่งผมก็เดาว่าเขาน่าจะไม่ได้ทำ error ออกด้วย น่าจะใช่ครับผม <laughs> อ่า มันน่าจะเข้าได้นะ ทำไมอ่ะ แป๊บหนึ่งนะ ผมขออนุญาตใช้เวลากับตัวเองแป๊บหนึ่ง โอเคครับผมฐานก็จะตั้งได้ประมาณนี้ครับผม สวยงามนะ สวยงามมากเลยครับผม เวลาตั้งก็จะตั้งคู่กันแบบนี้ครับ ก็โอ้โห สวยงาม ไอตัวนี้ผมก็คงไม่ได้ใช้ <laughs> คงไม่แกะ หรือมันควรแกะอะ มันเป็นอะคริลิกใสเนาะ อะคริลิกใส อืม งั้นผมแกะดีกว่า อย่างน้อยๆมันก็อาจจะสวยงามขึ้น โอเค ไหนๆอะคริลิกตรงนี้โดนโดนเปิดแล้วผมก็ขออันนี้หน่อยละกัน อะคริลิกนี่เป็นตัวที่แข็งแรงมากเลยนะครับผม หลายท่านอาจจะมองว่า เอ้ย มันคือกระจกหรือเปล่า จริงๆไม่ใช่ มันคือ อ่า โครงสร้างองค์ประกอบคล้ายๆกันครับผม ปึ๊บ แล้วผมก็จะลอกแบบนี้ออก เพราะตอนที่ผมใช้ทำโปรเจกต์เนี่ย คืออะคริลิกนี่คือต้องใช้ตัวเลเซอร์น้ำยิงเลยนะครับผม เพื่อที่จะให้มันหลุดออกมาได้ง่ายๆ ถ้าใช้ตะไบหรือว่าตัวตัดอะคริลิกนี่คือนานนานมากเลยครับผม ปึ๊บ โอเคครับผม ก็แบบนี้ครับผม ตั้งได้ข้างหลังก็จะเป็น อ๋อ เป็นเหมือน สาม ดี ด้วยนิดๆนะ อ่า ก็แบบนี้ครับผม ตั้งโชว์อะไรแบบนี้ก็สวยดีครับผม อ่า ใช้ได้ใช้ได้ โอเค เดี๋ยวผมเอาของสะสมของเขามาวางรวมกันไว้เลยดีกว่าเนาะ ให้เราได้รู้กัน เป็นเหมือนบทสรุปครับผมว่าตั้งแต่เล่มที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบ สิ อ่า ตั้งแต่เล่มที่ ยี่สิบ จนถึงเล่มที่ ยี่สิบสาม เนี่ย ได้ของแถมอะไรกันมาบ้างเนาะ ก็นี่ครับผม ผมค่อยๆเอามาให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันดีกว่า นี่ผมก็ขออนุญาตแกะก่อนหน่อยแล้วกัน นี่ครับผม ขอผมขออนุญาตวางคู่กันแบบนี้เลยเนาะ ก็จะมีตัวนี้ น้องเข็มกลัด น้องสติกเกอร์ แล้วก็ก่อนอื่นก็ต้องกราบอภัยท่านผู้ชมทุกท่านจริงๆครับผม เนื่องจากว่าตัว Memory ของกล้องของผมครับ มันได้เต็มโดยที่ผมไม่รู้ตัวเลยนั่นเองครับผม ก็เลยทำให้ตัว footage ช่วงหลังๆ หลังจากตรงนั้นครับผมก็ได้หายไปเรียบร้อยหมดเลยครับผม ก็เรียกได้ว่าไม่ได้อัดนั่นเองครับผม ก็เลยต้องมาขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านจริงๆครับผมที่ลืมเช็คเลยครับผม <laughs> ลืมเลยนะ ลืมเช็คตัว Memory ไปนั่นเองครับผม แล้วก็เดี๋ยวผมมาสรุปให้ฟังตรงนี้เลยแล้วกันนะครับผมก็จะมี ดาบพิฆาตอสูรทั้งหมด สาม <laughs> สาม เล่มครับผมในกรณีที่เป็น เล่ม Limited Edition หรือว่ากรณีที่จะมีของแถมท้ายเล่มให้นั่นเองครับผมก็จะมีเล่มที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง แล้วก็ ยี่สิบสาม จำนวน สาม number แต่ว่ามี สี่ เล่มนั่นเองครับผม อ่าโดยที่เล่มที่ ยี่สิบ ครับผมจะเป็นแถมเป็นโปสการ์ดมาให้ครับผมโปสการ์ด สิบหก แบบของตัวละครเนาะส่วนเล่มที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยจะให้มาเป็นตัวสติ๊กเกอร์ครับผม สามสิบสอง รูปแบบเนาะก็จะได้เห็นหลากหลายกันเลยทีเดียวครับผมแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นเล่มที่ ยี่สิบสาม เล่มที่ ยี่สิบสาม เนี่ยจะเป็นเล่มที่หนาแล้วก็ใหญ่ดูแข็งแรงที่สุดเลย ก็จะให้เป็นตัวของเข็มกลัดมาครับผมทั้งหมด แปด ชิ้นครับผมโดยแยกเป็นชิ้นเล็กๆ ตัวหน้าจิ๋วๆกระทัดรัดเนี่ย หก ชิ้น แล้วก็เป็นตัว size big เนี่ยอีก สอง ชิ้นครับผม แล้วก็ไฮไลท์ของเราเลยก็คือเล่มสุดท้ายครับผมเป็นเล่มที่ ยี่สิบสาม ครับผมก็จะบรรจุไปด้วย standee ของหน้าปกเล่มที่ ยี่สิบสาม เลยครับ เป็นตัวของคามาโดะทันจิโร่แล้วก็คามาโดะเนซึโกะครับผมอ่าทำการโบกมือ bye bye อยู่นั่นเองครับผมก็ standee นี้ก็เอาไว้สามารถตั้งโชว์ได้เหมือนกันนะครับผมก็รู้สึกดีมากเลยที่ได้เป็นตัวนี้มาเนาะถึงแม้ว่าเล่มที่สามอ่ายี่สิบสาม ของเราจะต่างจากญี่ปุ่นนิดหน่อยตรงที่ญี่ปุ่นเขาอาจจะให้เป็นตัว figure เล็กๆมาครับผม สี่ ตัวเป็นก๊วนของตัวแก๊งพระเอกเนาะอ่าก็อาจจะเสียเสียดายนิดหน่อยครับผม แต่ว่าอย่างน้อยก็เป็นลิขสิทธิ์แท้ครับผมก็ยังรู้สึกดีอยู่เหมือนกันครับผม เพราะฉะนั้นครั้งนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับผมที่เข้ามารับชม ThanTalk ในวันนี้ ถ้าเกิดมีอะไรที่จะพูดคุยกันสามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างเพื่อให้ผมสามารถอ่านแล้วก็ตอบโต้กับท่านผู้ชมได้เลยนะครับผมเราจะได้มี participate กันด้วยได้รู้จักกันเพิ่มมากขึ้นด้วยครับผม <laughs> สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับผมชอบกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ ThanTalk คนนี้ด้วยนะครับผม บ๊ายบาย